นะเข้ามาแล้วก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์ด้วยกด subscribe กด
ระวังนะครับคำนี้นะครับประชาชนในโซเชียลเนี่ยเขามองว่าคุณอย่าโกหกตอแหลอันไหนคุณหาเสียงไว้ต้องทำให้ได้ นโยบายขี้โม้ต่างๆทำให้ได้นะโดยเฉพาะแจกเงินเนี่ยดิจิตอลเนี่ยสี่แสนห้าแสนล้านเนี่ยหาเงินมาแจกให้ได้นะประเทศชาติยากจนเศรษฐกิจตกต่ำเงินก็ไม่พอนะแต่ยังจะมีนโยบายในการเอ่อเอาเงินมาแจกเอาเงินภาษีซึ่งมีเงินอยู่จำกัด นะนะครับทำให้ได้นะ นะค่าไฟต้องลดนะพลังงานน้ำมันให้ลดนะ นะครับนะรถไฟฟ้าต้องลดนะ เงินเดือนขั้นต่ำปริญญาตรีอะไรที่โม้ไว้นะต้องทำให้ได้นะครับนะทำไม่ได้มันก็คือการหลอกลวงประชาชนมันคือการโกหกตอแหลถ้าคุณทำไม่ได้ นะมันคือการโกหกตอแหลประชาชนก็จะไม่มีความเชื่อถือนะไอ้คนเหล่านี้นะครับเพราะฉะนั้นก็ฝากไว้ด้วยบ้านเมืองเป็นของทุกคนคุณอาสาเข้ามาดูแลประเทศไม่ใช่ธุรกิจครอบครัว นะอันนี้น้องสาวยิ่งลักษณ์ไปเป็นนายกอันนี้น้องเขยสมชายไปเป็นนายก อ่าอันนี้ก็อ่าลูกน้องไปเป็นนายกเศรษฐานะครับนะคนในครอบครัวชินวัตรแม่งเป็นนายกมาตั้งกี่คนแล้ว นะครับนี่ก็เอาลูกสาวคนเล็กมาความรู้ความสามารถมีหรือเปล่ากูก็ไม่รู้ก็เดี๋ยวดูกันต่อไปนะครับว่า เอ่อมันจะเป็นอย่างไรต่อไปนะครับพี่น้องประชาชนก็ดูนะครับว่านะเขาจะนำพาประเทศไปทางไหนจริงไหมครับพี่น้องครับช่วยกันแสดงความคิดเห็นกดไลค์กดแชร์กันเยอะ นะครับอ่านะครับถ้าเริ่มจากโกหกจะจบด้วยความจริงเป็นไปไม่ได้ครับนี่ประชาชนก็แสดงความคิดเห็นนะ นะคนก็ปรามาสไว้นะครับอ่าพรรคร่วมต้องรับผิดชอบนะครับนะครับบางคนบอกพังกับพัง นะนะครับนะพี่เด รักพรรคประชาชนไหมครับรักครับพรรคไหนก็แล้วแต่ที่แม่งมีอุดมการณ์ยืนเคียงข้างประชาชนไม่ใช่ยืนเคียงข้างนายทุนขุนศึกอันนั้นไม่ไหว นะวันๆเคียงข้างนายทุนขุนศึกนี่ไม่ไหว นะครับอันนี้ก็ดูกันต่อไปว่าจะยังไงนะครับมามาดูเกี่ยวกับเรื่องการยกมือนะครับมีอยู่สองคนครับคนแรกก็คุณหญิงสุดารัตน์พรรคไทยสร้างไทย ปรากฏว่านะสสในพรรคหกคนครับ เออเป็นสสฝ่ายค้านแต่เสือกยกมือเลือกนายกฝ่ายรัฐบาล จบกันเลยครับคุณคุณคุณหญิงหน่อยครับมันแสดงให้เห็นว่าสสหกคนนะครับเป็นงูเห่าหมดเลยหรือเปล่าครับงูเห่าหมดเลยครับยกมือให้ฝ่ายรัฐบาลหมดเลยอยู่ฝ่ายค้านเสือกยกมือให้รัฐบาล นะครับนะเป็นฝ่ายค้านแต่เสือกยกมือให้รัฐบาลทั้งพรรคเลยครับ ไม่เห็นหัวหญิงหน่อยซึ่งเป็นหัวหน้าพรรค นะนะประชาชนเขาเปรียบเลยเรียกว่างูเห่าทั้งพรรค นะนะครับอยู่ในพรรคเสือกยกฝ่ายค้านยกมือให้รัฐบาลอ้างบอกว่าต้องยกมือให้เพราะประเทศต้องไปต่อไปไหนว่าไปต่อ ไปนรกหรือสวรรค์แล้วยกมือให้อุ๊งอิ๊งเป็นนายกเนี่ยประเทศจะไปสวรรค์หรือนรกพี่น้องครับ พี่น้องว่าการไปยกมือให้อุ๊งอิ๊งเนี่ยประเทศเราจะไปสวรรค์หรือไปนรกครับ ฮะหกคนครับไทยสร้างไทยครับ นะครับหญิงหน่อยนี่ก็โอ้โห ไม่รู้จะว่ายังไงนะครับ นะหญิงหน่อยนี่ก็บอกว่าเสียใจครับ นะจะขับออกจากพรรคแม่ก็จะไปอยู่เพื่อไทยหมด นะครับนะอ่าถ้าขับออกจากพรรคก็ไปอยู่เพื่อไทยหมด นะหญิงหน่อยก็ไม่เหลืออะไรเหลือแต่พรรคไม่เหลือสส ดังนั้นหญิงหน่อยก็ทำอะไรไม่ได้นอกจากทำใจแล้วก็ยืนแถลงข่าวแล้วก็บอกว่าขอโทษประชาชน เวลาจะเอาคนมาลงสสเนี่ยเลือกคนที่แม่งมีอุดมการณ์หน่อย มึงเป็นฝ่ายค้านแต่เสือกไปยกมือเลือกนายกฝ่ายรัฐบาล กูก็ไม่รู้จะว่ายังไงครับ นะครับเนี่ยเราจะเห็นว่าในประเทศไทยแม่งจะเหลือพรรคการเมืองที่พอจะเลือกได้นี่น้อย เพราะมันเป็นสสเสร็จมันก็คิดว่ามันก็อยากมีอำนาจ อยากเป็นรัฐมนตรีอยากเป็นฝ่ายรัฐบาลเพราะถ้าเป็นสสฝ่ายรัฐบาลก็เป็นพวกสสไส้แห้ง นะจะไปหาเงินหาทองก็ยากจะไปติดต่อหน่วยงานราชการก็ลำบากเพราะมันเป็นฝ่ายค้านแต่ถ้าเป็นฝ่ายรัฐบาลนี่ก็มีนะมีเงินดงเงินเดือนมีคนจ่ายดูแลมีงบประมาณจะเอางบประมาณนั่นงบประมาณนี่ก็ได้หมด นะครับแต่ถ้าฝ่ายฝ่ายค้านนี่แม่งแม่ นะรับประทานแต่เงินเดือนแสนกว่าบาทไม่พอครับงานบวชงานศพก็จบแล้ว นะแล้วเดี๋ยวนี้แม่งก็ทั้งบวชทั้งทั้งแต่งงานทั้งงานอะไรต่างๆคนไทยในงานเลี้ยงเยอะ นะอย่างผมเนี่ยเป็นคนที่แม่งไม่สังคมหาเลยเลยนะครับลูกน้องผมบางคนนี่ก็งานเลี้ยงงานอะไรเยอะแยะวันๆเดี๋ยววันนี้ก็งานบวชงานงานรุ่นงานเลี้ยงอะไรวันๆเงินเดือนได้มานะ นะครับไม่มีเหลือแล้วครับหลายคนลูกน้องผมก็เป็นอย่างนี้เหมือนกันครับหลายคนเพื่อนฝูงผมเนี่ยวันๆวันนี้ก็งานศพงานแต่งงานเลี้ยงอะไรเงินทั้งเดือนเงินทั้งเดือนไม่ต้องทำมาหาแดกอะไรครับไปแต่งานเลี้ยงงานศพงานบวช ของผมไม่ค่อยมีอะไรนานๆที่ผมไม่ค่อยไปสุงสิงไม่ชอบสมาคมสังคมกับใคร นะครับเพราะว่าอะไรคิดว่าชีวิตเราแม่งน่าจะต้องมีความสงบอายุหกสิบกว่าเนี่ยมันต้องความสงบชีวิตเราอยู่กับหมาอยู่กับวายอยู่กับครอบครัวพอแล้วแต่หลายคนตกเย็นตรงนี้ต้องไปนู่นไปนี่อะไรต่างนะครับเงินทองไม่เหลือนะครับวันๆก็ต้องไปสังคมอะไรต่างๆชีวิตครอบครัวก็ไม่มีอะไร อันนี้ก็ฝากไว้นะครับพี่เดชครับพูดตรงไปตรงมานะครับคราวนี้หญิงหน่อยก็แย่เลยครับ นะพรรคประชาธิปัตย์ก็เมื่อวานนี้สึกงดออกเสียงหรือว่าไงผมจำไม่ได้นะ เดี๋ยวดูนะครับว่าประชาธิปัตย์เขาว่าอะไรเมื่อวานนี้นะคนอยากเป็นฝ่ายค้านน้อยครับเดี๋ยวกดนะ ประชาธิปัตย์ โหวตนายกอ่า ลองดูที่ว่าเมื่อวานนี้ประชาธิปัตย์เขางดออกเสียงหรือว่ายังไงครับ อ่าประชาธิปัตย์งดออกเสียงโหวตนายกเห็นนะ นะครับเนี่ยเห็นนะทุกคนเนี่ยไม่อยากจะนะประชาธิปัตย์ก็ทำได้แค่งดออกเสียงเพราะอะไรถ้าจะไปบอกว่าไม่เห็นชอบเดี๋ยววันข้างหน้าเพื่อไทยก็จะชวนไปร่วมรัฐบาลเขาจะเขาจะเคืองเรา นะมันแสดงให้เห็นว่าฝ่ายค้านนี่แทบจะไม่เหลือเลยนะเหลือแต่พรรคประชาชนสีส้มเท่านั้นนะที่เป็นฝ่ายค้าน นะครับอ่าที่เป็นฝ่ายค้านนะฮะประชาธิปัตย์ยังไม่กล้าบอกเลยไม่เห็นชอบนะครับก็เหลือแต่พรรคเดียวที่มันดูแล้วจะเป็นฝ่ายค้านได้นอกนั้นเขาเรียกว่าฝ่ายรอร่วมรัฐบาลจุกรู หกห้าหกหกหกเจ็ดสองปีแล้วคดีความใกล้จะจบแล้วนะครับคดีแตงโมเดี๋ยวเราจะรู้นะครับว่าใครทำให้แตงโมตายนะครับ ก็คงน่าจะตัดสินประมาณเดือนพฤศจิกาธันวาผมว่าไม่เกินนี้ การสืบพยานจำเลย อ๋อสัญญาณไม่มีนะฮะเอาเลยฮะเอาเลยเอาเลยไม่มีเสียงเลยฮะเอาเสียงหายนะโอเคโอเค เสียงหายนะครับอ๋อ เอ๊ะทำไมเป็นงั้นไปนะอืมนะครับ อืม นะครับเสียงหายนะครับอีกสักครู่นะ แป๊บเดียวนะฮะอืม นะครับนะครับเดี๋ยวลองใหม่ลองใหม่ลองใหม่ที่ลืมเปิดไมค์เปิดอะไรต่างนะครับลองทีนะ นะครับอ่านะครับลองใหม่นะครับทาง TikTok นะครับ ใช้ได้ไหมครับเสียงมาไหมครับมาอย่างจุกรูจุกรูจุกรูอ่าโอเคนะครับ นะครับมีเสียงนะครับทาง Facebook นะครับและทางอะไรทาง Facebook อันนี้ทาง อ่านะครับ อืม นะครับอันนี้ทางไหนนะครับอ่าทาง YouTube ทางอะไรต่างหลายช่องทางนะครับ นะครับก็สวัสดียามเช้านะครับมาแล้วนะครับ โอเคชัดเจนนะครับเดี๋ยวเราเข้าเนื้อหาช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกดเปิดการมองเห็นด้วยนะครับ ก่อนที่จะเข้าเรื่องการบ้านการเมืองก็มาเล่าเรื่องคดีของแตงโมก่อนนะครับนะครับคดีแตงโมนะฮะก็อยู่ในความสนใจของประชาชนมานานนะครับแตงโมเสียชีวิตเมื่อวันที่ยี่สิบสี่กุมภาพันธ์นะครับสองพันห้าร้อย หกสิบห้า นะครับที่เรือ เรือชื่อเรืออะไรมาจำไม่ได้แล้วอะไรโคโค่อะไรคาร์บอนอะไรจำไม่ได้นะนะครับก็ตกเรือทางด้านท้ายเรือแล้วก็มีคนถูกดำเนินคดีทั้งหมดนะครับห้าคนก็มีคุณปอคุณเบิร์ดคุณแซนคุณจ๊อบคุณกติกนะครับนะก็ที่อยู่บนเรือสี่ห้าคนนี้ก็ถูกดำเนินคดีหมดคุณปอคุณเบิร์ดรับสารภาพไปแล้วชดใช้ค่าเสียหายให้กับคุณแม่ไปแล้วก็เหลือคุณแซนคุณจ๊อบคุณกติก แล้วก็คุณพีมสี่คนนะครับเป็นคดีในสักครู่นะฮะเมื่อวานนี้มีการพิจารณาคดีนะฮะ นะครับมีการพิจารณาคดีนะครับ นะเอ่อ เออครับมีการพิจารณาคดีเมื่อวานนี้เป็นการสืบพยานโจทก์นะครับเป็นพยานบุคคล แทบจะปากสุดท้ายเหลือพนักงานสอบสวนอีกสี่ปากก็ปิดคดีเรียบร้อยแล้วและหลังจากนั้นก็เริ่มสืบพยานจำเลย นะครับจำเลยก็นัดไว้ประมาณสิบกว่านัดแต่ผมคิดว่าไม่กี่นัดก็คงจบแล้วจำเลยนะฮะพอสืบจำเลยเดือนตุลาเสร็จก็น่าจะนัดฟังคำพิพากษาเดือนพฤศจิกา หรือธันวานะครับคิดว่านะไม่ไม่น่าเกินสิ้นปีนี้ก็จะได้รู้นะครับว่าคดีแตงโมนั้น นะเป็นอุบัติเหตุหรือเป็นเรื่องการประมาทใครต้องรับผิดชอบบ้าง นะฮะ นะครับเดี๋ยวเราก็จะรู้กันเร็วๆนี้นะครับผมเองเป็นทนายความให้กับแม่น้องแตงโมนะครับเป็นทนายความโจทก์ร่วมนะครับแล้วมีคดีความคืบหน้าก็จะมาเรียนให้ทราบนะครับอีกช่องทางนะครับเรื่องคดีลูกหมีลิลลี่นั้น นะครับนะเกี่ยวกับเรื่องการทวงหนี้การดำเนินคดีก็วันนี้ก็คุณลูกหมี นะครับและเจ้าหนี้รายอื่นก็จะมาพบทนายเดชาทนายกุ้งนะฮะก็มาเตรียมการดำเนินคดีต่อไปนะครับเพราะว่าลูกหนี้ยังไม่ได้ใช้หนี้นะฮะ ก็โพสต์โพสต์อย่างเดียวแต่ไม่ได้ใช้หนี้ก็คงจะต้องดำเนินการตามกฎหมายกันต่อไปอันนี้คดีของคุณลูกหมีนะครับคุณอ้อมคุณลิลลี่ก็ต้องว่ากันไปนะครับอันนี้ก็เรียนให้พี่น้องประชาชนได้ทราบกันนะครับ อ่านะฮะ ส่วนคดีแอมไซยาไนด์ก็อยู่ระหว่างการสืบพยานโจทก์นะครับเดี๋ยวสืบพยานโจทก์ก็เสร็จแล้วก็สืบพยานจำเลยก็นัดตัดสินนะคดีแอมไซยาไนด์คดีเสี่ยต้นที่ผมรับผิดชอบก็ยังจับมือปืนไม่ได้นะครับฝากผู้บัญชาการตำรวจนครบาลฝากผบตรจับคนร้ายนะครับยังจับไม่ได้นะครับคดีเสี่ยต้นนะฮะนอกนั้นก็จับได้หมดแล้วแต่ยังจับคนร้ายมือยิงไม่ได้อันนี้ก็ฝากไว้ด้วยนะครับฝากผู้บัญชาการตำรวจนครบาลผู้กำกับสน.วังทองหลางช่วยจับคนร้ายด้วยนะครับมือปืนยังจับไม่ได้ นะครับ เอาละครับหลักๆก็ประมาณนี้นะครับอ่านะครับเดี๋ยวเราจะเข้าเรื่องการบ้านการเมือง นะครับอ่าเดี๋ยวเราจะเข้าเรื่องการบ้านการเมืองเราก็